เหนื่อยได้ แต่อย่าลืมถามตัวเองว่าเราทำเพื่ออะไร ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การแข่งขันและความทะเยอทะยาน เราทุกคนต่างมีช่วงเวลาที่รู้สึกเหนื่อยล้า ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยล้าทางร่างกายจากการทำงานหนัก ความเหนื่อยใจจากปัญหาความสัมพันธ์ หรือความเหนื่อยหน่ายจากการต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตซ้ำๆ ความรู้สึกเหนื่อยเป็นเรื่องปกติ และเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการดำรงชีวิต แต่ในขณะที่เรากำลังแบกรับความเหนื่อยนั้น มีคำถามหนึ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการถามว่าทำไมฉันถึงเหนื่อย นั่นคือ ฉันทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร การได้หยุดพักเพื่อทบทวนเป้าหมายและเหตุผลเบื้องหลังความเหนื่อยนั้นๆ ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เรากลับมามีพลังอีกครั้ง แต่ยังช่วยให้เราค้นพบความหมายที่แท้จริงในสิ่งที่ทำ และทำให้การเดินทางนั้นมีความสุข และยั่งยืนมากขึ้น บทความนี้จะเจาะลึกถึงความสำคัญของการตั้งคำถามกับตัวเองในยามที่รู้สึกเหนื่อย ชี้ให้เห็นว่าการกลับไปทบทวนเป้าหมาย และคุณค่าที่แท้จริงของเรานั้น มีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไร พร้อมทั้งนำเสนอแนวทางในการค้นหาคำตอบ และนำมาปรับใช้เพื่อก้าวเดินต่อไปอย่างมีสติ และมีความหมาย ความเหนื่อยที่ไร้จุดหมาย กับดักที่บั่นทอนชีวิต ความเหนื่อยไม่ได้เป็นสิ่งเลวร้ายเสมอไป ความเหนื่อยที่มาจากการทำสิ่งที่มีความหมาย หรือการก้าวไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ เป็นความเหนื่อยที่สร้างความภาคภูมิใจ และเป็นแรงผลักดันให้เราไปต่อ แต่ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเราเหนื่อยโดยไม่รู้ว่ากำลังทำไปเพื่ออะไร การทำงานตามกระแสสังคม เราอาจทำงานหนักเพื่อตำแหน่งที่สูงขึ้น เงินเดือนที่มากขึ้น หรือเพื่อการยอมรับจากผู้อื่น โดยไม่เคยถามตัวเองเลยว่า สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือไม่ ความเหนื่อยที่เกิดจากความเคยชิน เราทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆทุกวันจนกลายเป็นความเคยชิน ทำงานหนักเพราะทุกคนก็ทำกัน หรือทำงานเพราะเป็นหน้าที่ โดยไม่ได้เชื่อมโยงสิ่งเหล่านั้นกับเป้าหมายชีวิตของตนเอง การขาดความปิติและความหมาย เมื่อเราทำสิ่งต่างๆ โดยไร้จุดหมาย เราจะรู้สึกว่าชีวิตขาดความหมาย การตื่นขึ้นมาในแต่ละวันกลายเป็นเรื่องน่าเบื่อ และความเหนื่อยล้าก็จะยิ่งกัดกินจิตใจ ความรู้สึกเหมือนวิ่งอยู่กับที่ ไม่ว่าเราจะพยายามมากแค่ไหน ก็ยังคงรู้สึกว่าไม่ได้ไปไหน เพราะเราไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นเครื่องนำทาง เราทำเพื่ออะไร คำถามที่ทรงพลังที่สุดในยามเหนื่อยล้า การได้หยุดพักและถามตัวเองว่าเราทำเพื่ออะไร คือการกระทำที่ทรงพลัง เพราะมันคือการกลับมาทบทวนสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ค้นพบเป้าหมายที่แท้จริง Find Your Why ความหมายที่ซ่อนอยู่ บางครั้งความเหนื่อยนั้นเป็นสัญญาณเตือนว่าเราอาจกำลังทำสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับค่านิยม หรือความปรารถนาที่แท้จริงของเรา เป้าหมายคือพลัง เมื่อเราเจอเหตุผลที่ชัดเจนในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ความเหนื่อยนั้นจะกลายเป็นเรื่องที่ทนได้ และความเหนื่อยเหล่านั้นจะเต็มไปด้วยความหมาย ตัวอย่างเช่น การอดนอนเพื่อทำงานให้เสร็จอาจเป็นเรื่องเหนื่อย แต่ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังทำเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว ความเหนื่อยนั้นจะกลายเป็นความภาคภูมิใจ แยกแยะระหว่างความเหนื่อยที่สร้างสรรค์กับความเหนื่อยที่บั่นทอน Constructive versus destructive fatigue เหนื่อยเพื่อเติบโต ความเหนื่อยจากการเรียนรู้สิ่งใหม่ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน หรือการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นใหม่ เป็นความเหนื่อยที่สร้างการเติบโต เหนื่อยเพื่ออยู่รอด ความเหนื่อยที่มาจากการทำสิ่งที่ไร้จุดหมาย การต้องฝืนตัวเองในทุกๆวัน หรือการถูกเอาเปรียบ เป็นความเหนื่อยที่บั่นทอนชีวิต การกลับไปทบทวนว่าเราทำเพื่ออะไร จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ว่าเราควรจะไปต่อ หรือควรจะหยุดและหาเส้นทางใหม่ สร้างความปิติและความสุขในทุกย่างก้าว Joy in the process ไม่ผูกติดแค่ปลายทาง การมีเป้าหมายที่ชัดเจนไม่ได้หมายความว่าเราต้องรอความสุขอยู่ที่เส้นชัย แต่เมื่อเราทำสิ่งที่มีความหมาย เราจะสามารถมีความสุขได้ในทุกๆวันของการเดินทาง ความสำเร็จที่ลึกซึ้งกว่า การได้ทำในสิ่งที่มีคุณค่าในตัวเอง ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ก็ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้ว ตัวอย่างเช่น ศิลปินที่วาดรูปไม่ได้ทำเพื่อแค่ขายภาพ แต่เพราะการวาดคือความสุขในกระบวนการ การทำงานจึงเปี่ยมไปด้วยความหมาย กลับมาเป็นตัวของตัวเอง Realign with yourself เข้าใจความต้องการที่แท้จริง การถามตัวเองว่าเราทำเพื่ออะไร คือการกลับไปทำความเข้าใจความต้องการและค่านิยมของตนเอง ใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ เมื่อเราทำสิ่งต่างๆ ตามเป้าหมายที่แท้จริงของเรา เราก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ต่อตนเอง ไม่ต้องสวมหน้ากากหรือทำตามความคาดหวังของผู้อื่น วิธีค้นหาคำตอบ จะรู้ได้อย่างไรว่าเราทำเพื่ออะไร การหาคำตอบสำหรับคำถามนี้ต้องอาศัยการทบทวนและสำรวจตัวเองอย่างจริงจัง หยุดพักและอยู่กับตัวเอง ใช้เวลาเงียบๆ หาเวลาเงียบๆ อยู่กับตัวเองเพียงลำพัง ไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นในสวนสาธารณะ นั่งสมาธิ หรือทำกิจกรรมที่คุณชอบ ห่างไกลจากสิ่งรบกวน ปิดโทรศัพท์มือถือและหลีกหนีจากสิ่งรบกวนจากภายนอก เพื่อให้คุณสามารถฟังเสียงในตัวเองได้อย่างชัดเจน
เขียนบันทึกหรือ journaling เขียนทุกอย่างที่รู้สึก เขียนถึงความเหนื่อยล้าที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ความรู้สึกที่เกิดขึ้น และสิ่งที่อยู่ในใจทั้งหมด โดยไม่ต้องกลัวการตัดสิน ตั้งคำถามเพื่อสำรวจ เขียนคำถามเหล่านี้ลงไปในบันทึกของคุณ อะไรคือสิ่งที่ฉันทำอยู่ตอนนี้ ฉันรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่ทำ ถ้าฉันไม่ได้รับสิ่งตอบแทนใด ๆ เลย ฉันจะยังอยากทำสิ่งนี้อยู่หรือไม่ อะไรคือสิ่งที่ฉันให้คุณค่าในชีวิตมากที่สุด เช่น ความสุข ครอบครัว การช่วยเหลือผู้อื่น อิสรภาพ งานหรือกิจกรรมนี้สอดคล้องกับค่านิยมเหล่านั้นหรือไม่ อะไรคือสิ่งที่ฉันจะเสียใจ ถ้าฉันไม่ได้ทำมันก่อนตาย พูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจ ระบายและปรึกษา พูดคุยกับเพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัวที่คุณไว้ใจ พวกเขาอาจให้มุมมองใหม่ๆ ที่คุณมองข้ามไป ขอคำแนะนำอย่างตรงไปตรงมา ถามพวกเขาว่า ในมุมมองของเธอ ฉันดูมีความสุขกับการทำสิ่งนี้ไหม หรือ เธอคิดว่าฉันกำลังทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร จินตนาการถึงอนาคตที่ต้องการ ลองนึกภาพ ห้า ปีข้างหน้า จินตนาการว่าคุณอยากใช้ชีวิตอย่างไร ในอีก ห้า ปีข้างหน้า คุณอยากทำงานอะไร อยากมีชีวิตแบบไหน แล้วทบทวนว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้กำลังนำพาคุณไปสู่ชีวิตแบบนั้นหรือไม่ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต คุณจะเสียใจไหมกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ การคิดเช่นนี้ช่วยให้เราเห็นลำดับความสำคัญในชีวิตได้อย่างชัดเจน จากคำถามสู่การลงมือทำก้าวต่อไปอย่างมีสติ เมื่อคุณได้คำตอบแล้วว่า เราทำเพื่ออะไร ขั้นตอนต่อไปคือการนำคำตอบนั้นมาปรับใช้ เพื่อก้าวเดินต่อไป ถ้าคำตอบของคุณคือใช่ รับรู้และยอมรับ รับรู้ว่าความเหนื่อยนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่เป้าหมายที่คุณรัก เติมพลังให้ตัวเอง หาเวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่ และเติมพลังให้ตัวเองด้วยการทำกิจกรรมที่คุณชอบ เพื่อให้คุณมีแรงกลับไปทำสิ่งที่มีความหมายต่อไป ถ้าคำตอบของคุณคือไม่ ยอมรับความจริง ยอมรับว่าคุณอาจกำลังทำสิ่งที่ไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตของคุณอย่างแท้จริง เริ่มวางแผนการเปลี่ยนแปลง ไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานในทันที แต่ให้เริ่มวางแผนทีละเล็กละน้อย เช่น หาเวลาสำหรับสิ่งที่คุณรัก จัดสรรเวลาเพื่อทำกิจกรรมที่คุณหลงใหลอย่างจริงจัง พัฒนาทักษะใหม่ๆ ลงเรียนคอร์สออนไลน์ หรือหาความรู้ใหม่ๆ ที่สอดคล้องกับเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ พูดคุยกับหัวหน้า หากงานที่ทำอยู่ไม่ได้ตอบโจทย์ ลองพูดคุยกับหัวหน้าเพื่อขอโอกาสในการทำงานในส่วนที่คุณสนใจมากขึ้น สำรวจเส้นทางใหม่ ลองพูดคุยกับคนที่ทำงานในสายงานที่คุณสนใจ เพื่อหาข้อมูลและสำรวจเส้นทางอาชีพใหม่ ๆ ให้เป้าหมายเป็นเข็มทิศ เชื่อมโยงทุกการกระทำกับเป้าหมาย ทุกครั้งที่คุณรู้สึกเหนื่อย จงเตือนตัวเองถึงเหตุผลเบื้องหลังที่คุณกำลังทำสิ่งนี้ ทบทวนอยู่เสมอ ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จงกลับไปทบทวนเป้าหมายของคุณเป็นระยะระยะ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณยังคงอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง บทสรุป ความสุขที่แท้จริงจากการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ความเหนื่อยเป็นเรื่องธรรมดา แต่การเหนื่อยโดยไร้จุดหมายคือเรื่องน่าเสียดาย การได้หยุดพักเพื่อถามตัวเองว่าเราทำเพื่ออะไร คือการกระทำที่สำคัญที่สุดในการกู้คืนชีวิตที่กำลังจะถูกกลืนกินด้วยความเหนื่อยล้า เมื่อคุณสามารถเชื่อมโยงความเหนื่อยของคุณเข้ากับเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตได้ คุณจะพบว่าความเหนื่อยนั้นไม่ได้บั่นทอนอีกต่อไป แต่มันคือพลังงานขับเคลื่อนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ชีวิตมีความหมายและเต็มไปด้วยความปิติ จงกล้าที่จะถามตัวเองในยามที่รู้สึกเหนื่อย จงกล้าที่จะฟังคำตอบจากใจ และจงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เพื่อใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการอย่างแท้จริง เพราะท้ายที่สุดแล้ว การได้ใช้ชีวิตในแบบที่ซื่อสัตย์ต่อตนเอง และเปี่ยมไปด้วยความหมาย คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต คุณเหนื่อยได้ แต่คุณได้ถามตัวเองแล้ว หรือยังว่าเราทำเพื่ออะไร